โจโจสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมแลนเซลอตนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการปรับ setting นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆก็ผมทำคลิปอันนี้ไปแล้วนะครับผม แต่ว่าก็มีคอมเมนต์จากหลายๆคลิปนะครับ ถามผมมาเยอะมากเลยนะครับว่าผมเนี่ยปรับ setting ภายในเกมยังไงนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาให้ดูกันนะครับว่าผมปรับ setting ภายในเกมยังไงนะครับ โอเคครับผมก็เข้าไปดูกันที่ setting ก่อนเลยนะฮะ มาดูที่ gameplay ครับผม gameplay เนี่ยผมไม่ค่อยได้ไปยุ่งอะไรกับมันสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีตรงซับไตเติลนะครับผมปิดนะครับผม คราวนี้มาดูในส่วนของ คีย์ลัดภายในเกมกันบ้างนะครับ ที่ผมใช้ โอเค มาดูกันที่นี่กันก่อนเลยครับจัมครับ หรือว่ากระโดด ปกติกระโดดใช้ space bar ใช่ไหมครับ ผมก็จะเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวก็คือการเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ลงนั่นเองนะครับผม อันเนี้ยที่ผมปรับอย่างนี้ก็เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันใช้ B hop ปั๊มยาได้นะครับผมก็นั่นแหละผมก็ปรับเพื่อที่จะไว้ทำ B hop แล้วก็ปั๊มยานะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันทำถามว่าทำได้ไหมก็ได้อยู่ แต่ว่ามันแบบมันจะช้ากว่าแต่ก่อนนะครับเขาก็เลยไม่นิยมทำกันนะครับ ผมก็ปรับไว้อย่างนี้แหละนะครับ ต่อมานะครับผมเออ นี่ครับผมระเบิดนะครับ ปกติกดถือระเบิดกด G ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยผมปรับเพิ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือปุ่มเมาส์ข้างๆนะครับผมก็คือ ถ้าใครถือเมาส์ด้านขวานะครับ ก็มันจะอยู่ข้างเมาส์เลยครับ ใช้หัวแม่โป้งกดนั่นเองนะครับผมก็ทำให้สะดวกต่อการ กดใช้ระเบิดนะครับ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผม ต่อมานะครับเป็น video setting นะครับผม อันนี้แหละนะครับที่คุณผู้ชมถามผมมาเยอะมากนะครับผม Display Mode นะครับ Full Screen นะครับผม Aspect Ratio ของผมนะครับ สิบหกต่อเก้า Resolution นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ Brightness ครับผมเพิ่มความสว่าง โอ้โห เพื่อนออก Discord ไปนะครับ ไม่ต้องตกใจ ก็เพิ่มความสว่างเนี่ยนะครับ ผมเพิ่มไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เพื่อที่จะให้เห็นศัตรูมันชัดๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สายตาของแต่ละคนด้วยนะครับผมก็ถ้าใคร แบบชอบส่องสว่างก็ปรับไปเลยนะฮะ Field of View ครับผม หนึ่งร้อยสิบ ของผม Sprint Wheel Shake ผมปรับ Minimal นะครับ เพื่อที่จะให้มันสั่นน้อยๆ เวลาตอนวิ่งนะครับผม ต่อมาเป็น VSync นะครับ โอเค สำหรับ VSync เนี่ย ผมปรับเป็น Adaptive นะครับ เพราะว่าหน้าจอผมเนี่ยเอ่อ refresh rate มัน สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม ผมก็เลยปรับเป็น Adaptive เพื่อที่จะให้เพื่อเพื่อที่จะให้มันล็อก frame rate ไว้ที่ ไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ frame rate นั่นเองนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ถึงหรอกนะฮะ ก็ถ้าใครหน้าจอไม่ได้แบบ refresh rate เยอะตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ขึ้นไปเนี่ย ก็แนะนำนะครับ ปิดดีกว่านะครับผมนะ มันจะเพิ่มความลื่นให้นะครับผม แต่นี้ผม หน้าจอผม refresh rate มันสูงนะครับ ก็เลยปรับเป็น adaptive นั่นเองนะครับ ต่อมา anti aliasing นะครับผม อันนี้เนี่ยมันคือการลบขอบนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะเห็นว่ามันเป็นขอบอย่างได้ชัดนะครับ เพราะว่าผมปรับไม่ได้ลบขอบนะครับผม เนี่ยดูตามไอเทมอะไรเงี้ยก็จะเห็นนะครับ โอเค คราวนี้เราลองมาปรับเป็นลบขอบดูนะครับ อ่าจะเห็นว่าขอบมันหยักๆมันหายไปนะครับ เพิ่มความ smooth ให้กับขอบนั่นเองนะครับ แต่ก็เวลาดูระยะไกลเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่ามันจะมองไม่ค่อยชัดนั่นเองนะครับผม เออ ซึ่งอันเนี้ยผมโดยส่วนตัวผมปรับ none นะครับ ก็คือไม่ให้มันลบขอบนะครับ เพื่อจะได้เห็นศัตรูระยะไกลชัดๆ นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น texture streaming budget ครับ ก็คือคุณภาพของภาพนั่นเอง อันเนี้ยผมแนะนำนะ ปรับตามจำนวนแรมของการ์ดจอคุณเลยนะครับ ซึ่งแรมการ์ดจอของผมเนี่ยมันแปดจิกนะครับ ผมก็เลยปรับเป็นแปดจิกนะครับผม ส่วนถ้าใครแบบว่าแรมการ์ดจอสี่จิกก็ปรับเป็นสี่จิกก็ได้นะครับผม หรือถ้าใครอยากให้มันลื่นๆเนี่ยแนะนำครับ ปรับต่ำๆก็ได้นะครับผม มันจะเพิ่มความลื่น แต่เนี่ยคือแม่งแบบมันต่ำเกินนะครับผม มันก็จะเตือนนิดนึงนะฮะ โอเค อันนี้ผมปรับเป็นแปดเหมือนเดิมนะครับผม คราวนี้มาที่ texture filtering นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มันเพิ่มคุณภาพของภาพนะครับผมเนี่ย มันจะ คือถ้ายิ่งเราปรับต่ำอ่ะ มันจะช่วยลดภาระให้กับการ์ดจอเราได้นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ผมปรับ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ต่อมา Ambient Occlusion Quality นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของสภาพแวดล้อมนะครับ พวกใบหญ้าอะไรเงี้ยนะครับผม ผมปรับ Disable นะครับ เพราะว่านั่นแหละ ผมอยากให้เห็นศัตรูชัดๆ จากระยะไกลอะไรทำนองนี้นะครับผม มันก็ช่วยได้พอสมควรนะครับ ต่อมาตั้งแต่นี้ครับผม Sun Shadow Coverage นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ห้า อันนี้นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า นี้มันเกี่ยวกับแสงแล้วก็เงาหมดเลยนะครับผมเนี่ย Sun Shadow Detail Spot Shadow Detail เนี่ยครับผม Lighting อะไรเงี้ย ห้า อันเนี้ยผมแนะนำนะ ปรับ low แล้วก็ disable หมดเลยนะครับ ก็คือปิดแล้วก็ต่ำสุดนะครับผม เพราะว่าเจ้าพวกแสงแล้วก็เงาเนี่ยมันมีผลต่อ เอฟ พี เอส มากนะครับผม และโดยส่วนตัวนะครับผมก็คิดว่าไอ้พวกเงาเนี่ยถ้ามันแบบสมจริงเกินนะครับ มันทำให้เราเนี่ยเห็นเห็นศัตรูยากนะครับผม ผมก็เลยปิดมันซะนะครับผม แล้วก็ปรับ low หมด เออ นะครับ ต่อมา model detail ครับผมก็คือรายละเอียดของโมเดลตัวละครเรานะครับ อันนี้ผมปรับ high นะครับ เพื่อได้อรรถรสในการเล่นนิดนึงนะฮะ Effect Detail นะครับไอ้พวกนี้ก็พวกแรงระเบิดอะไรเงี้ยผมปรับ low นะครับผม Impact Mark low Ragdoll low นะครับผม โอเคครับผมนี่ก็เป็น Setting ของผมนะครับ ภายในเกม ก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับ โอเคครับผม คราวนี้เราก็จะมาดูในส่วนของการปรับ Setting อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งในการปรับ Setting อันนี้นะครับ ต้องบอกว่าจะปรับได้เฉพาะคนที่ใช้การ์ดจอของค่าย NVIDIA นะครับ หรือว่าค่ายเขียวนะครับ ซึ่งถ้าใครใช้การ์ดจอของค่าย เอ เอ็ม ดี หรือว่าค่ายแดงเนี่ยก็ไม่สามารถปรับในส่วนนี้ได้นะครับผม โอเค ถ้าใครใช้การ์ดจอของค่าย NVIDIA นะครับ ให้โหลดโปรแกรมนี้มานะครับผม มันมีชื่อว่า GeForce Experience นะครับ คลิกเข้าไปเลย ก็คือ search ใน Google นะครับ GeForce Experience แล้วก็โหลดมานะครับผมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ พอติดตั้งมาเสร็จนะครับผม มันจะมีฟีเจอร์ตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ปรับแต่งภาพภายในเกมนะครับ โดยเจ้าโปรแกรมอันนี้นะครับผมมันจะตรวจจับเกมที่ support กับเจ้าโปรแกรมนี้ขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเกมที่ผมมีอยู่ในเครื่องนะครับ ก็เนี่ยมี Apex Legends ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม Modern Warfare นะครับ ซี เอส โก อะไรทำนองเนี้ยครับผมมันก็ จะขึ้นให้เรานะครับ ไม่ต้องสนใจครับ มากดนี่ครับผม Setting นะฮะ พอกด Setting เสร็จให้กดที่ General นะครับผม ไอ้จงฟีเจอร์เนี้ยนะครับผมมันดีมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะช่วย เขาเรียกว่าเป็นฟีเจอร์เอาไว้ support กับตัวเกมที่มัน support เจ้าโปรแกรมนี้นะฮะ ฟีเจอร์ที่เราจะมาดูกันก็คือนี่ครับผม Freestyle ฟีเจอร์นี้มันดียังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ อ่ะเปิดเกมขึ้นมา เราจะเรียกเจ้าฟีเจอร์ Freestyle นี้ขึ้นมาโดยการกด Ultimate เอฟ สาม ปึ๊บขึ้นมาด้านซ้ายอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเจ้าฟีเจอร์นี้มันดียังไงนะครับผม อันนี้คือผมกดใช้มันอยู่นะครับ ถ้าผมปรับ off สังเกตภาพ คือแบบสีไม่สดนะครับผม ความคมชัดก็หายไปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ ผมปรับเพิ่มความคมชัดกับความสดของสีนะครับ มันก็เลยแบบว่าเนี่ยดู อ่าเห็นปะ เปิด ปิด เปิด ปิด อ่า โอเค คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าผมปรับอะไรกันบ้าง กดไอ้หนึ่งเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยมันหมายความว่าผมอ่ะคือคุณจะเซตค่าได้สามค่านะครับผมแบบไม่ซ้ำกันนะ อันนี้ผมค่าแรกโอเค add filter นะครับ ก็คือจะมีฟิลเตอร์ต่างๆ ให้เรา add ใส่เยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองไปไปกด add กันดูนะครับผม แต่ที่ผมแนะนำที่ผมใช้อยู่นะ มี Sharpen นะครับผม อันนี้จะเพิ่มความคมให้กับภาพนะฮะ เนี่ยคุณดูเดคือมันจะคมชัดนะครับผม ในส่วนนี้ก็เป็น Color นะครับ Color ผมปรับแค่ตรง Vibrance นะครับผม Vibrance คืออะไร มันคือเพิ่มความสดให้กับสีภายในเกมนั่นเองนะครับ อันนี้ปรับ ยี่สิบ นะ แล้วผมลองค่อยๆลดดู เห็นปะสีแม่งซีดเรื่อยๆ แล้วถ้าเราปรับสูงๆ โอ้โห แม่งสด สดจนแสบตานะครับ เพราะฉะนั้นผมปรับ ยี่สิบ พอแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ นะ ก็ลองไปปรับกันดู ต่อมาครับผม brightness and contrast นะครับ อันนี้ครับผม ผมปรับแค่สองอย่างเหมือนกันก็คือ contrast นะครับผม มันก็คือความเข้มของภาพ ปรับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม highlight ก็คือเพิ่มความสว่างให้กับภาพ อันนี้ผมก็ปรับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แค่นี้เอง โอเคครับผม ก็แค่นี้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้รายละเอียดวิธีการปรับเจ้าฟีเจอร์อันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปแยกไว้นานมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้มุมขวาบนนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูกันนะครับผม โอเคครับ และนี่ก็เป็น การ setting ภาพของผมทั้งหมดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเป็นแนวทางนะที่ผมแนะนำคุณผู้ชมเฉยๆนะครับ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ผมปรับเนี่ยมันดีที่สุดนะครับผม ซึ่งผมก็แค่แนะนำเฉยๆนะครับว่าผมปรับแบบนี้ เพราะว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับก็ถามผมมาเยอะนะครับว่าผมปรับ setting ภาพในเกมยังไงนะครับผมและนี่นะครับก็เป็น setting ภาพของผมนะครับ โดยสรุปนะผมคิดว่าการปรับ setting ภาพเนี่ยหนึ่งนะครับผมปรับตามสเปคคอมของเรานะครับที่มันไหวนะครับ นะซึ่งผมว่ามันดีตรงที่ว่าหนึ่งคุณจะได้ เอฟ พี เอส ที่ทำให้เราเล่นเกมเนี่ยไม่กระตุกนะครับผมเอออันนี้ก็เป็นเป็นเป็นข้อแรกที่ผมแนะนำนะครับ อย่างที่สองครับผม ปรับตามความชอบของเรานะครับ คือคุณไม่จำเป็นต้องมาปรับเหมือนผมนะครับ ปรับเอาที่คุณชอบนะครับ แบบ คุณอาจจะบางคนอาจจะชอบแบบสีสดๆอย่างเงี้ยก็ปรับไปเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบสีสดเพราะมันแบบคือแม่งสดเกินมันไม่ธรรมชาตินะครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ ก็แนะนำสองอย่างก็คืออย่างแรกปรับให้ตามสเปคคอมของเราที่มันไหวนะครับผมอย่างที่สองก็คือปรับตามความชอบของเรานั่นเองนะครับสองอย่างนี้ให้มัน balance กันนะครับ โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปแนะนำการปรับ setting ภายในเกมนะครับก็ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม โอเคก็มากัน ห้าพัน sub แล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?